เปรตหมูเด้ง <laughs> เปรตหมูเด้ง ใช่ปะเปรตหมูเด้ง
เป็ด เป็ดงู
ไหนเป็ดงู
เทพมากเทพมาก
เฮ้ยเป็ดงูกำลังแผ่แม่แบ้เลยเอ้ยแผ่แม่เบี้ย
เทพ ไอ้ตาบอกหางดำตาบอกหางดำ
ไหน
ไปจระเข้กับตาบอกหางดำ
ไหนเป็ดปลาหมอคางดำลิปดาบอกนี่ ปลาหมอคางดำแล้วก็เป็ดจระเข้
พ่ออันนั้นคืออะไรอ่ะองุ่นเหรอ
ไหน องุ่นเหรอไหนพ่อดูดิ
ได้แค่องุ่นสิวเหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นคือองุ่นสิวเหรอ
มันไม่ใช่ <laughs> มันองุ่นเหรอลูก อันนี้เป็นสิว
องุ่นสิว
องุ่นสิวแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้คือองุ่นองุ่นไข่
ไก่
วันนี้ลิปดาจะพาไปดูเปรต ที่วัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี
ลิปดาจอมแก่น
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ลิปดาจะพาไปไหนลูก
นรก
วันนี้ลิปดาจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองนรกใช่ไหม ลิปดาดูดิ
ใช่ก็มีเมืองสวรรค์ด้วย
อ๋อถ้าฝั่งนู้นเป็นสวรรค์เหรอ
ใช่
แต่เราไปนรกก่อนนะเราไปดูนรกกันว่าลิปดาดูดิอุ้ยพอเห็นแล้วมันมีปีศาจยักษ์มีคนเฝ้าอันนี้คนคนเฝ้าประตูนรก
ใช่ ปีศาจ ปีศาจ นี่ไม่ใช่ปีศาจนี่คือ
นี่คืออะไร
ราชานรก
ราชานรกเหรอไปเขาเรียกว่าอะไรยมทูตหรือเปล่า
ใช่อยู่มาทูด
ไปหนูพาเข้าไปเลย
อันอันนี้คือลูกน้องมัน
หรออันนี้ลูกน้องใช่ไหมไปหนูพาเข้าไปสิไปดูใกล้ๆกัน
ตัวสีดำ
อันนี้เราจะเข้าพาลิฟไปดูเมืองนรกกัน ตรงนี้ก็จะมีทั้งเมืองนรกฝั่งนู้นจะเป็นเมืองสวรรค์จะมีพระเยอะเลย
หนูกลัวหนูกลัวดูมาเล่ดิดิ
หรอ อ่ะลองไปดูสินี่เราไม่เห็นใกล้ๆแล้วลิปดาเมือง
มาดิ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 
ไป นี่ครับ ลิปพาพาเดินเข้าเมืองนรกแล้ว
มาดิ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 
โอ้ยลิปดาไอ้ตัวนี้ลิปดาดูดิตัวนี้โดนบีบคออ่ะ ดูดิ อันเนี้ย ลิปดาอันเนี้ยดูดิเขาอะ เนี่ยอันเนี้ยคนทำผิดเนี่ย เขาบอกว่าเขาบอกว่าเปรตคนเนี้ยโกงที่ดินวัดเนี่ย โกงที่ดินวัดก็เลยโดนลงโทษ มีที่มาทับถมเลยแล้วก็นี่คนนี้ดูดิ มาดูมาดูใกล้ๆไม่ต้องกลัว ลิฟมาดูเร็วลิฟมาดูตรงนี้
โดนไฟ
นี่อันนี้เขามาขอแบบขอพระพระมาเขาขอส่วนบุญเห็นไหมมาขอส่วนบุญ
ขนาดหนูยังโดนดิ
เนี่ยเขามาขอแบบไหว้พระขอส่วนบุญเราไปดูเราไปดูต่อไปว่ามีคนโดนทำโทษอะไร
ที่ดินวัดอะไร
ลิปดาดูดิ
ลุย
ลิปดาโดนอีกาลุมกิน
อีกาหน้าคน
เนี่ยอีกาลุมจิกเลยแหละเลือดเต็มเลยเห็นไหม ลิปดาส่วนนี้ก็โดนห้อยแล้วดูดิลิปดามีนกอยู่ข้างบนน่ะรอกินศพเห็นไหม เห็นไหม เห็นปะ
แล้วทำไม
อุ้ยลิปดามาดูตัวใหญ่นี่มาดูตัวนี้อยู่ในกระทะทองแดงนี่ลิปดานี่โดนตกนรกอ่ะอยู่ในกระทะทองแดงเลยลิปดา นะมาดูดิ
หนูจะอยู่โยมมาพูด
มาดูยมทูตตัวยักษ์ดิเร็วอยู่ตรงนี้มาดูเร็ว นี่ อันนี้เรามาอยู่ตรงขาขาของยมทูตยักษ์เลยนะเนี่ยโอ้โห
อันนี้มาคนละทาง
ดูดิ ลิปดาเราอยู่ตรงขาดูดิ ขาเขาอะลิปดาดูดิลิปดาลองนั่งตรงขาดิ
แมวว่าว่าหล่นมาทับ
ไหน โอ้โหลิปดาลิปดามายืนตรงนี้ก่อนดูนะดูนะความสูงนะ
กำลังตกน้ำ
โอ้โหตัวใหญ่กว่าเรามากเลยลิปดาเนี่ยแล้วเขาก็มาขอบุญขอเส้นบุญจากพระเห็นไหม
พระช่วยผมด้วยผมกลัวจนจะตายแล้ว
ลิปดากลัวลิปดากลัวเปรตมากนะ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนตอนเด็กเนี่ยไม่กลัวนะเดี๋ยวนี้กลัวมากกอดพ่อไม่ไปไหนเลย นี่ลิปดาดูคนเนี้ย เขาทำไม่ดีเขาก็เลยโดน โดนเขาเรียกอะไรเนี้ยเขาเรียกอะไรเขาทำโทษเห็นไหมเขาถือถือหอกแทง ดูดิ ยกมือไหว้ขอร้องอย่าทำฉัน นี่บอกไม่ได้จะทำบาปไม่เยอะจะโดน <laughs> ดูเขาก่อนเร็ว
อันนี้ดูอันนี้ใครอ่ะ
อันนี้เหรอมาดูอันนี้คือพญายมหรือเปล่าเดี๋ยวนะพ่อไปดูนะพ่อไปดู
พญายม
นี่ยกมือไหว้ยังไหว้ก่อนพญายมไหว้ก่อน สาธุ ยกมือไหว้นะ โอเคแต่มีเป็ดลิปดาดูคนโดนทำโทษดินี่ดูคนที่โดนทำโทษเอาโซ่ลากคอ เห็นไหม เฮ้ยลิปดาเราขึ้นไปดูนี่ดีกว่า มาดู ลิปมาดูนี้เร็ว
เอาเว้ยป้าหมู
ลิปดา
ป้าหมูข้างดำ
ไหนคนกลายเป็นอะไรนะ
ป้าหมูข้างดำ
เฮ้ยคนกลายเป็นปลาหมอคางดำจริงๆด้วย เนี่ยลิปดาโดนโดนทิ่มเลยปลาหมอคางดำ
อืม
เฮ้ยลิปดาเราไปดูนี่
เลือกปลาหมอคางดำ
ลิปดา ผีไก่ นี่ผีหัวไก่ ที่เราเคยดูอะ
เต่า เอ้าเอ้า
เปรตอันนี้ฆ่าเต่าวัดนะเนี่ยบาปทำลิปดา
ถ้าหนูอยากขึ้นไป
เราลองขึ้นไปดูเราลองขึ้นไปดูกัน
แต่ตกเอาหนูนะหนู
ไม่ตก เราขึ้นไปดูสิเราขึ้นไปดูบนกระทะทองแดงมีอะไรมั่ง เฮ้ยลิปดาเขามีให้โยนเหรียญมาลองลิปดาลิป เขามีให้โยนเหรียญมาลองดูเร็ว
รับนะเข้าสู่รายการบุญกุศล
นี่ลิปดาโยนเหรียญเร็ว เนี่ยโยนให้เข้าอ่ะ อ่ะ
รับน้ำมันตะเกียงเติมด้วย
นี่เดี๋ยวนะลิปดาไปยืนตรงนี้พ่อจะเร็วลิปดาโยนเหรียญนะครับอ่ะดูโยน
เติมได้เลยนะเติมให้
เฮ้ยอย่าให้เข้าเร็ว
ไปก็ได้ไม่ทัน
ให้เข้า
แต่กำลังรำหาเจ้าภาพอยู่พอดีที่
เฮ้ยอีกนิดนึง
จากหูตาสองข้างสว่างสวัยนะเอาพี่น้องจากรับ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
เอาให้หมดเลย
พิจิตรอนุโมทนาบุญให้แก่สภาบุญจากคุณพี่อาทิตย์เอาบริจาคไว้
เฮ้ยอีกนิดเดียว
เดี๋ยวก็พอแล้วเออ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
ดูใส่ผีนี่ไหม
อ่ะโยนเลยอ่ะ โอ้ยโอเคไปไปกัน
ดูใส่
นะที่ห้าร้อยนะ
ลิปดาอันนี้เหมือนอันนี้เหมือนเป็ดเนี่ยเป็ดหัวเต่า
ก็ขอน้อมรับนะให้แก่เจ้าภาพที่ใจบุญ
อันนี้เขาเรียกฆ่าเต่าวัด ลิปดาดูเหมือน
แต่เป็นเจ้าภาพน้อยๆนะสมทบทุนให้กับหลวงพ่ออีกหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เป็ด Siren Head ป่ะเนี่ย ลิปดาดูดิเขาโดนแขวนอยู่บนต้นไม้ลิปดาดูดิ
เอาขอประกาศอนุโมทนาบุญนะในรายการบุญกุศลตรง
ทำไมเขาต้องปีนอยู่บนต้นไม้
ก็เนี่ยเขาเรียกว่าเปรตทำบาปเขาต้องปีนต้นงิ้วปีนต้นงิ้วแล้วก็โดนหนาม
นี้ด้วย แล้วเมื่อกี้ก็นมัสการปิดทองไหว้พระกันแล้ว เออเรียนเสริมบารมีเป็นสิริ
โดนหนามตำ
ป้า
แล้ว
มงคลก็ขออำนวยอวยพรในบุญทานการกุศล
ลุยป้าลุย อะไร
เนี่ยพระพาเข้ามาเนี่ยอันเนี้ยเขาโดนปีนต้นงิ้วพอถ้าเขาจะหนีลงมาเขาก็โดนหมาไล่กัดแล้วก็โดนคนนะเอาอาวุธ
ที่นำจำนวนที่ใส่บาตรไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวในวันเลิกงามยามดีผมจะเก็บให้พระคุณเจ้าก็ได้อวยพรดีๆนะ
เนี่ยเอาธนูยิงอะไรยิงคือ
จะได้โชคดีกันเออจะได้โชคดีใจ
บาปไงคนทำบาปอะลูกที่ตกนรกอะ
แต่ทุกท่านทุกคนจะได้รับพรอันเป็นประเสริฐ
ก็จะโดนทรมานอย่างเงี้ยเห็นไหมสูงเลยเห็นไหม
ป้าลุยตาม
คุณเจ้าเลย
นะปีน
หนูมา
ดาพาไปดูตัวใหญ่สินุ่น อุ้ยตัวใหญ่จริงอยู่สูงเลยดิบดาดูดิ
มาดิ
มาดูข้างหน้าเร็ว
เอ้ยกว้างกว้างกว้าง
อืมไม่ต้องกลัวหรอกในนี้ในนี้เหมือนดงเลยดงเปรตเลยเนี่ยเปรตเยอะมากนี่เป็นหัวหัววัว นี่ลิปดาอุ้ยตัวใหญ่ เวลามาอยู่ในร่มตรงนี้ร่มเราต้องอาศัยเงาเปรต
สิวด้วยเจ็บ
นี่ดูดิหุ้ยสูงจริงดูดิลิปดา โอ้โห สูงมาก
พ่ออันนั้นคืออะไรอ่ะองุ่นเหรอ
ไหน องุ่นเหรอไหนพ่อดูดิ
ได้แค่องุ่นสิวเหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นคือองุ่นสิวเหรอ
มันไม่ใช่ <laughs> มันองุ่นเหรอลูก
<laughs>
อันนี้เป็นสิว
องุ่นสิว
องุ่นสิวแล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้คือองุ่นองุ่นไข่
ไก่
<laughs>
ตรงนี้ก็มีเป็ดเยอะเห็นไหม
นี่คือพระอะไรอ่ะ
อันนี้พระอะไรพระเวพระที่เขาเฝ้านรกอะเฝ้าประตูนรกกะลูกน่าจะใช่นะ
อ่ะหนูว่าหนูไม่ชี้ดีกว่า
นี่อันนี้ก็เป็นปีศาจที่เนี่ยที่เขาเหมือนเป็นเป็นเปรตอะแล้วเขาก็ไหว้พระเนี่ยเห็นไหมคนฆ่าเนี่ยฆ่าตัวอะไรบ้างเนี่ยโหก็กลายเป็นหลายสัตว์เลยนะเนี่ยอันนี้ฆ่ากบหรือเปล่าอันนี้ฆ่าอะไรเนี่ยหัวอะไรเนี่ยเนี่ยฆ่า
ค่ะ
ฆ่าหมาฆ่านกโอ้โหก็กลายเป็นเปรตหมดเลยเนี่ย
หนูข้าบาหมูหางดำไม่มีเหรอ
ฆ่าปลาหมอคางดำเมื่อกี้นี่ไงนี่ฆ่ายีราฟลิปดา ฆ่ายีราฟก็กลายเป็นเปรตยีราฟ กำลังไหว้พระขอส่วนบุญอยู่เลยมีไหว้มีเปรตกวางก็มีนี่ลิปดามีดิหมูเด้ง ลิปดา เปรตหมูเด้ง นี่ <laughs> เปรตหมูเด้ง
ได้เหรอ
ใช่ปะเปรตหมูเด้ง
เป็ดเป็ดงู
ไหนเป็ดงู
เทพมากเทพมาก
เฮ้ยเป็ดงูกำลังแผ่แม่แบ้เลยเอ้ยแผ่แม่เบี้ย
เทพ เฮ้ยแบบหมูหาง ปลาหมอหางดำไม่จระเข้กับปลาหมอหางดำ
ไหน ไหนอะ
เนี่ย
ไหนเป็ดปลาหมอคางดำตรงไหนชี้หน่อย
นั่นน่ะ
เหรอโอ้ปลาหมอคางดำจริงด้วยนี่ เป็ดปลาหมอคางดำลิปดาบอกนี่ ปลาหมอคางดำแล้วก็เป็ดจระเข้เฮ้ยลิปดาอันนี้คนเขา ลิปดามีเขาโดนเลื่อยด้วยลูก อืม เหรอ เป็ดโดนดึงลิ้นนะครับพูดคนที่พูดโกหกบ่อยๆนะครับโดนตัดลิ้น ใช่ไหมลิปดาถ้าเด็กที่พูดโกหกบ่อยๆจะโดนอะไร
โดนโดนตบหน้า
เฮ้ยตัดลิ้นด้วยไปดูไปดูต่อเร็ว
ก็ลุย เฮ้ย อี
เนี่ยอันนี้
อีกาตัวใหญ่เยอะเลย
อีกาตัวใหญ่กินไส้ ดูดิดาไส้ย้อยเลย เฮ้ยน่ากลัวสยดสยอง ไปเร็ว ดูดิหมากัดเห็นไหมดูเขาโดนหมากัดนี่โดนทรมานหมากัดนี่
ทำไมหมาตาแดง
โอ้ยน่ากลัวจริงๆลิปดาพ่อจะพาไปดูเปรตแม่พลอย
พ่อทำไม ไหน
มาดู มาดูตรงนี้ ดูเร็ว มาดูเร็ว เปรตแม่พลอยมาดู ที่นอนอยู่
ไม่ใช่นี่เบรกไม่พอ
นี่มาดูนี่นี่ นี่ไม่ เร็ว <laughs> เปรตแม่พลอยเขาบอกว่าเปรตขี้เกียจนอนลูกเดียวนี่ <laughs> ใช่ปะลูกใช่ปะใช่ปะ
เหมือนแม่พลอยเลย
เปรตแม่พลอยแม่พลอยชอบนอน <coughs> แบบเหมือนเปรตเป็นผีอะใช่ไหม ดูดิ แลบลิ้นน่ากลัวเชียวดูดิ แล้วก็โดนลากลิ้นอะไอตัวนี้ลากลิ้นอยู่เห็นปะ ดูต่อที่มีตัวเล็กปะ
พ่อลุย พ่อลุยเราไปจับดินเขา
ครับ เฮ้ยไม่จับ
จับไปเลย
พอจับลิ้นนะ
เนี่ย
ไปไป
เมื่อลงไปจับได้ครับ
เฮ้ยลิปดาเปรตเอเลี่ยน ดูดิ เปรตเอเลี่ยน
พ่อลองจับมันนี้
ลิปดาว่าใช่เอเลี่ยนไหม
พ่อลองจับมันนี้ ไปเลย
ไหน
นี่เขากอดกัน
โอ้เขากินกันหรือเปล่ากินแขนด้วยอ๋อเขากอดกันจริงด้วย
อันนี้อะไรเดี๋ยวพ่อลองไปดูหน้าเขาได้ไหม
ไหนไปดูดิไปดูดิ เอาไปดูให้
ดูหน้าเขา
นี่ นี่เปรตน่ากลัวนะ อุ้ยหน้า เลือดเลยมีเลือดเต็มตาเลยมาดูดิ มาดูสิ กลัว กลัวไม่กล้าเข้ามา ไม่กล้าดู อยากมาดูแต่ก็ไม่กล้าดูเปรต
อันนี้เป็ดเอเลี่ยนอีก
เนี่ยคุณพี่เขาบีบคอกันนะ เปรตผี อุ้ยดูดิเปรตเลยหัวเบลเลอร์เลย
เออเป็ดอะไร
เปรตหัวโตนี่ เปรตหัวโต จมูกใหญ่ๆด้วย
เป็ดอย่ามองนะเป็ดเด็ก
นี่ว่าดูที่ตัวใหญ่เห็นปะตัวใหญ่อยู่ข้างบนนะที่เราเห็นนะ
องุ่น
องุ่นองุ่นอีกแล้ว ไปเร็ว
เฮ้ยเบอร์แขนเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไหน โอ้ยแขน
ไม่มีมือ
ไม่มีมือแขนขาด ไปเถอะลูกไป
ไปไปที่สวรรค์กัน
นะเพื่อนสวรรค์กัน
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูพระว่ามันมีพระอะไรกันต่อไหม
ได้เดี๋ยวเราไปดูพระกันนะส่วนพระมั่ง เรานั่งพักนะเมื่อกี้เป็นไงบ้างหนูไปดูเปรตมาแล้วหนูรู้สึกไง
องุ่น
<laughs> องุ่นหรือตัวอื่นหนูไม่จำหนูจำแต่องุ่น โอเคแล้วก็คนทำบาปนะจะต้องทำจะต้องโดนอะไร ตกนรกใช่ไหม โดนทรมาน
ไม่ใช่
อยู่ในกระทะทองแดง
ใช่ เอ๊ะแต่หนูเคยเห็นปลาหมอคางดำหัวคนด้วย
เหรอปลาหมอคางดำหัวคนแต่นี่เป็นเปรตหัวปลาหมอคางดำ
อืม
อืม แล้วมีเปรตหมูเด้งด้วยเมื่อกี้เนี่ยเด้ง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 หมูเด้งหมูเด้ง
มันไม่ใช่เป็ดหมูเด้งมันคือเป็ดหมา
อ๋อเหรอโอเค เอ้ยพักก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูสวรรค์กันนะ
โอเค
ไปเราจะพาข้ามมาโซนสวรรค์นะไปดูกันโอ้ย
ใช่ขึ้นสวรรค์แล้วก็ร้อนอีก
สวรรค์ก็จะมีพระองค์ใหญ่เลยมาดูดิ
หนูพ่อจะบอกให้ขึ้นสวรรค์ก็ร้อนอีกรอบ
<laughs> ขึ้นสวรรค์ก็ร้อนแล้วก็วันนี้มันแดดเยอะลูกแต่แต่เมื่อกี้ในนรกก็ร้อนกว่านะถ้ามันอยู่ในนรกก็มีกระทะทองแดงอย่างเงี้ยนี่สวรรค์ก็ยังเนี่ย เนี่ยสวรรค์ก็ยังพอเย็นนะ
ร้อน แต่นี่ร้อน
เนี่ยเราเดินไปเรากำลังเดินไปดูพระองค์ยักษ์ลิปดามีของใหญ่ที่สุดในโลกด้วย พระหลายคนเลยใช่ไหมตรงนั้นนะโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อุ้ยน่ารัก โอ้ยตัวจิ๋วไปซะ
อยากไปหาได้น้องเขาไป
นกตัวจิ๋ว นกตัวจิ๋วลิปดาดูดิ
น้องเขาหลบแดดอยู่
อ้าวนี่อันนี้เป็นเมืองสวรรค์เมืองสวรรค์ดูดิพระองค์ใหญ่เราถ่ายรูปกับพระไหม
พ่อลงไป
ไปไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน โอ้ยพระองค์ใหญ่มาก ไปไหว้พระ ไหว้พระยัง ไหว้พระ โอเค เราก็มาถึงโซนสวรรค์แล้วนะครับที่มีพระเยอะเลย ในนี้ก็จะมี
อย่าบอกนะขายแมงสาบ
ดูดิมีพระเยอะมากเลยลูก ตรงเนี้ยดูดิ นะ ก็จะเป็นพระเยอะเลย นี่ จะอยู่หลังพระองค์ใหญ่นะครับนี่จะอยู่หลังพระองค์ใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสวรรค์ ลิปดาดูดิลิปดาต้นไม้ใหญ่สวยมาก เนี่ยลิปดาพระเยอะมากเห็นไหม
เราจะนั่งเราจะดักเราจะนั่งพักดีไหม
เดี๋ยวเรานั่งพักนะ
หัวใจเต้น
อ๋อร้อนใช่ไหม
ใช่
นี่มาดูพระกัน
ระวังแมงสาบกระโดดกระโดดมาเกาะหน้าพ่อด้วย
เอ้ยไม่มีหรอก มาดูเร็วนี่ลิปดาพระเยอะเลยดูดิ
ก็หนูว่าก็เลยลงนรกน่าจะมีความสุขกว่า
ทำไมอ่ะทำไมทำไมลงนรกมีความสุขกว่า
อ้าวก็ยังยิ้มอยู่เลย
เฮ้ย นี่ลิปดาดูพระเยอะเลยลูก ฮะ นี่ดูดิพระเยอะเลย อะไรลูก คุยกับยาย โอเคเราก็ไปครบมาแล้วนะลูกเนาะทั้งสวรรค์นรกเป็นไงบ้างหนูชอบสวรรค์หรือชอบนรกลูก
นรก
ทำไมอ่ะ
อ้าวนรกมันมีอะไรให้ดูเยอะ
<laughs> เนาะ ไม่ชอบสวรรค์เนาะก็สวรรค์มีพระมีอะไรเมื่อกี้ก็มีอ่ะ ทำไมไม่ชอบ
อ่ะมันร้อน
มันร้อน <laughs> สวรรค์มันร้อนเพราะว่าแดดแรงตรงเนี้ยมันไม่มีร่มแต่เมื่อกี้พอไปนรกต้นไม้เยอะใช่ไหมลูกมีร่ม <laughs> เออสุดยอดเด็กนี่ เดี๋ยวต้องไปอธิบายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลงนรกเลย
นะเราต้องลงนรกแล้วใช่ไหมเพราะว่า
มันมันมันไม่ร้อน
มันไม่ร้อน
มันเย็น
<laughs> มันเย็น โอเคครับ
มันมันเปิดแอร์นอน
โอเคงั้นบ๊ายบายเพื่อนๆยังบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยววันหลังมานรกอีกนะอากาศเย็นมาก
<laughs> วันหลังมานรกนะอากาศเย็นมากเลย
อย่าขึ้นสวรรค์นะมันร้อนมาก
สวรรค์ร้อน โอเค
พระยังร้อนเลย
พระอยู่เนี่ยพระตากแดดร้อนอยู่นะสวัสดีครับไปเร็วบ๊ายบาย
ลิปดาจอมแก่น